สวัสดีครับ ก็มาต่อในเรื่องของการจัดการอ่า hosting นะครับอ่าเกี่ยวกับ อ่าพื้นที่ที่เราเช่าต่อจากคลิปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เพื่อที่เราจะนำเว็บไซต์เนี่ยมาวางบนพื้นที่ hosting ที่เราเช่านะครับ จากของ วี พี เอส ที เอช นะครับ อ่าก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็รายละเอียดในบัญชีก็จะมีในตัว ในระบบสมาชิกของเว็บไซต์ของ วี พี เอส ที เอช ดอท คอม อยู่แล้วนะครับ หรือ ถ้าท่านสมัครอีเมลที่ใช้งานได้จริง แนะนำว่าให้ใช้งานได้จริงนะครับ เขาก็จะส่งข้อมูลนั้นมาที่อีเมลเราด้วย ก็สามารถเปิดดูที่อีเมลเราได้นะครับ โอเค ก็ทำการเข้าสู่โดเมนนะครับ หากยังเข้าโดเมนไม่ได้ก็ให้เข้าผ่าน ไอ พี นะครับ ซึ่งทาง hosting ก็จะแจ้ง ไอ พี มา โดยเข้าผ่าน ชื่อโดเมนนะครับ .com หรือ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นของท่านได้จดโดเมนไว้นะครับ แล้วก็ตามด้วยพอร์ตสองสี่ตัวนะครับ แล้วก็ enter นะครับ เพื่อที่จะเข้าสู่ direct admin นะครับ ครับผมก็ username ก็จะเขาก็จะแจ้งรายละเอียดมาทางอีเมล แล้วก็หน้าเว็บอยู่แล้วนะครับสำหรับของผมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็รหัสผ่านนะครับ ก็ใส่แล้วก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบได้เลย นะครับ ครับเมื่อเข้าสู่ระบบแล้วก็มาจัดการในส่วนของ ฐานข้อมูล หรือถ้าท่านต้องการที่จะเปิด subdomain ใหม่สำหรับที่จะเปิดเว็บไซต์ใหม่นะครับ ก็ให้ทำการ ก็ให้ทำการอ่า อ่าเปิด subdomain นะครับ อ่าผมจะเปิด subdomain ขึ้นมา ผมจะสร้าง subdomain ขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง เป็นคำว่า true นะครับ true true หก สี่จุดหก นะครับ เอาเป็น true สี่แล้วกันนะครับ อ่า ครับผม แล้วก็ create เลยนะครับ ครับสร้างเราก็จะได้เป็น true สี่ computer หนึ่ง com นะครับ นี่คือ subdomain นะครับ ครับ เมื่อเราได้พื้นที่ตรง subdomain เรียบร้อยตรงนี้นะครับ อันนี้คือผมสร้าง subdomain นะครับ ครับ อ่า เราก็มาที่หน้า home นะครับ เราก็มาสร้างฐานข้อมูล MySQL ครับผม MySQL ก็คือเราจะต้องสร้างนะครับ สร้าง สร้างให้ ให้สามารถ อ่า ให้สามให้เว็บไซต์เนี่ย หรือตัวระบบตัดบัตรของเราเนี่ย เชื่อมโยงกับตัว hosting ได้นะครับ จะต้องมีฐานข้อมูลนะครับ เราจะต้องสร้าง Database ขึ้นมาก่อนนะครับ ครับ ในที่นี้ผมจะสร้างเป็น true สี่ นะครับ เป็น username ว่า true สี่ นะครับ database name เป็น true สี่ นะครับ tpcom underscore true สี่ นะครับ แล้วก็ database name เนี่ย ที่เป็น username เนี่ยครับ ก็จะเป็น true สี่ เหมือนกัน ผมใช้เป็นตัวเดียวกัน รหัสผ่านผมจะตั้งเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ อ่า เจ็ด แปด อ่า ใส่ถึง เจ็ด แปด แล้วกัน เผื่อไม่ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ครับ ก็สร้าง ทีนี้ผมจะได้ข้อมูลมาในรูปแบบนี้นะครับ นี่คือฐานชื่อฐานข้อมูลนะครับ ชื่อฐานข้อมูล อันนี้ username สำหรับในการล็อกอินฐานข้อมูลนะครับ เราจะได้อย่างนี้ครับ เราก็ทำการ copy นะครับ แล้วก็เก็บไว้ใน Notepad ครับ เพื่อที่จะเอาไว้ดูครับผม จะได้ไม่งงนะครับ ครับ ทีนี้เมื่อเราได้พื้นที่ตรงนี้แล้วนะครับ เราก็มา อ่า เขาเรียกว่านำไฟล์นะครับ ครับผม นำไฟล์พวกนี้นะครับ ขึ้นมาไว้บน Hosting ครับผม ก็จะสาธิตในวิดีโอตอนต่อไปนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็จัดการแล้วก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ